ภูมิแพ้หอบหืดไอจาม เป็นหวัดบ่อยๆ ไม่หายสักที วันนี้หมอมีวิธีรักษาแบบซันฟูเทียมาแนะนำครับ ช่วงนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่ง PM 2.5 เนี่ยมีการเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดอาการของภูมิแพ้หรือว่าไอจามเนี่ยรุนแรงมากกว่าเดิม จากช่วงนี้ที่หมอรักษาคนไข้ภูมิแพ้มานะครับ ช่วงนี้จะพบเจอคนไข้เหล่านี้ค่อนข้างเยอะอยู่ คนไข้เหล่านี้มักจะมีอาการของหยางชี่ค่อนข้างพร่อง และเกิดอาการของรับความชื้นและความเย็นได้มากกว่าเดิม ซึ่งสิ่งพวกนี้ส่งผลไปกระทบกับมีอาการภูมิแพ้ไอจาม หรือว่าน้ำมูกไหลออกมานะครับ อันนี้คือซันฟูเทียนะครับ ซันฟูเทีย คือเป็นวิธีรักษาแบบศาสตร์แพทย์แผนจีนแบบโบราณนะครับ ซึ่งนำสมุนไพรหลายชนิดที่นำเข้าจากแหล่งผลิตสมุนไพรคุณภาพสูงโดยตรงนะครับ มาบดและผสมกับน้ำแปะไว้กับตัวร่องตัวนี้และแปะไว้ที่จุดต่างๆ ซันฟูเทียจะมีคุณสมบัติสามารถที่จะบำรุงหยางและชี่ให้แต่ร่างกาย จะสามารถปรับสมดุลร่างกายและเสริมภูมิต้านทานนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ขี้หนาว มือเท้าเย็น หรือว่าไอ มีภูมิแพ้ หรือว่าน้ำมูกไหลตอนเช้า หรือว่าเป็นคนที่อ่อนเพลียง่ายเหล่านี้นะครับร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ การแปะซันฟูเทียควรผ่านการตรวจและวินิจฉัยของแพทย์แผนจีน ซันฟูเทียเป็นวิธีรักษาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไป โดยเฉพาะผู้ที่กลัวเข็มหรือไม่อยากฝังเข็ม ซันฟูเทียเป็นวิธีที่ได้ผลดีอีกวิธีหนึ่งที่หมออยากแนะนำครับ